เดี๋ยวทริปนี้เราจะไปที่วัดเขาบรรจบนะครับตำบลฉมัน อำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรี นี่ก็ ร่วมทริปกัน4 คน เดี๋ยวดู ติดตามชม วิวที่สวยนะครับที่วัดเขาบรรจบ กันนะครับ
ประวัติวัดเขาบรรจบ ความสงบท่ามกลางธรรมชาติ วัดเขาบรรจบเป็นวัดที่ตั้งอยู่ในบรรยากาศอันเงียบสงบ รายล้อมไปด้วยธรรมชาติที่สวยงามของเทือกเขาคิชกูฏและเขาสอยดาว ภายในวัดมีสิ่งที่น่าสนใจมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพระอุโบสถ ที่มีสถาปัตยกรรมงดงาม สะพานแขวนข้ามลำธารและประตูสวรรค์ที่เป็นทางเดินไปบิณฑบาตของพระสงฆ์ จุดเริ่มต้นของวัด การก่อสร้างวัดเขาบรรจบถูกสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2523 โดยมีหลวงพ่อสมชายอดีตเจ้าอาวาสวัดเขาสุกริมเป็นผู้ริเริ่ม และได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านทุ่งเพน ที่บริจาคที่ดินให้เจ้าอาวาสรูปแรก หลวงพ่อพูน ได้รับมอบหมายจากหลวงพ่อสมชายให้เป็นเจ้าอาวาสรูปแรกของวัดเขาบรรจบและเป็นผู้เริ่มดำเนินการก่อสร้างวัดแห่งนี้จุดเริ่มต้นของวัด การก่อสร้างวัดเขาบรรจบถูกสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2523 โดยมีหลวงพ่อสมชาย อดีตเจ้าอาวาสวัดเขาสุกิม เป็นผู้ริเริ่มและได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านทุ่งเพน ที่บริจาคที่ดินให้ เจ้าอาวาสรูปแรก หลวงพ่อทองพูนได้รับมอบหมายจากหลวงพ่อสมชายให้เป็นเจ้าอาวาสรูปแรกของวัดเขาบรรจบ และเป็นผู้เริ่มดำเนินการก่อสร้างวัดแห่งนี้ ความโดดเด่นของวัดเขาบรรจบธรรมชาติ วัดตั้งอยู่ในพื้นที่อุดมสมบูรณ์มีป่าไม้น้ำตกลำธารและสะพานแขวนทำให้เป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การพักผ่อนและปฏิบัติธรรม ประตูสวรรค์ หรือต้นสมพงษ์รุกขมรดก 300 ปี สัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์และความศักดิ์สิทธิ์ ต้นสมพงษ์หรือที่รู้จักกันชื่อประตูสวรรค์ นับเป็นหนึ่งในไฮไลท์สำคัญของวัดเขาบรรจบ จังหวัดจันทบุรี ต้นไม้ใหญ่อายุราว 300 ปี ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมเป็นอย่างยิ่ง ด้วยขนาดที่ใหญ่โตและรูปทรงที่แปลกตาทำให้ต้นสมพงษ์กลายเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์และความศักดิ์สิทธิ์ ความสำคัญของต้นสมพงษ์รุกขมรดก ต้นสมพงษ์ได้รับการขึ้นทะเบียน เป็นรุกขมรดกของชาติ เนื่องจากเป็นต้นไม้ที่มีอายุมาก และมีความสำคัญทางนิเวศวิทยา ประตูสวรรค์ ช่องว่างขนาดใหญ่ใต้ลำต้นของต้นสมพงษ์เปรียบเสมือนประตูสวรรค์ที่เชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์และโลกสวรรค์ ผู้คนนิยมมากราบไหว้และขอพร สัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ ต้นสมพงษ์เป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์และความเจริญรุ่งเรือง เนื่องจากเป็นต้นไม้ที่ให้ร่มเงาและผลผลิตแก่ผู้คน ความศักดิ์สิทธิ์ด้วยความเก่าแก่และขนาดที่ใหญ่โตทำให้ต้นสมพงษ์เป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านและผู้ที่มาเยือนวัด ความน่าสนใจของต้นสมพงษ์ขนาดใหญ่ ต้นสมพงษ์มีขนาดใหญ่โต รอบลำต้นกว่า 10 คนโอบ และสูงประมาณ 10 เมตร รูปทรงแปลกตา ช่องว่างใต้ลำต้นมีรูปทรงที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้ดูเหมือนประตูขนาดใหญ่ ตำนานและเรื่องเล่า มีเรื่องเล่าและตำนานมากมายเกี่ยวกับต้นสมพงษ์เช่น เป็นที่อยู่อาศัยของเทพเจ้า หรือเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่ให้โชคลาภ วิธีการเดินทางไปชมต้นสมพงษ์ การเดินทางไปชมต้นสมพงษ์นั้นสะดวกสบาย สามารถเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัว หรือรถโดยสารประจำทางจากตัวเมืองจันทบุรี ใช้เวลาเดินทางประมาณ 30 นาที เมื่อถึงวัดเขาบรรจบแล้ว สามารถเดินเท้าเข้าไปชมต้นสมพงษ์ได้เลย พระอุโบสถวัดเขาบรรจบ นับเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเยือนวัดแห่งนี้ ด้วยสถาปัตยกรรมที่สวยงามและโดดเด่น ผสมผสานความเป็นไทยและล้านนาเข้าด้วยกันอย่างลงตัวทำให้เกิดเป็นอุโบสถที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ความเป็นมาของพระอุโบสถการก่อสร้าง พระอุโบสถวัดเขาบรรจบถูกสร้างขึ้นพร้อมกับวัดในปีพุทธศักราช 2523 โดยมีหลวงพ่อพูนเป็นเจ้าวาดรูปแรก สถาปัตยกรรม การออกแบบพระอุโบสถได้รับอิทธิพลจากสถาปัตยกรรมไทยภาคเหนือ โดยเฉพาะหลังคาที่ยกสูง และมีมุมโค้งมนทำให้ดูสง่างามและโดดเด่นท่ามกลางธรรมชาติ วัสดุที่ใช้การก่อสร้างพระอุโบสถ ใช้ไม้เป็นวัสดุหลัก เน้นความเป็นธรรมชาติและความแข็งแรง ความโดดเด่นของพระอุโบสถ หลังคาอุโบสถมีลักษณะคล้ายหลังคาของวัดทางภาคเหนือ ยกสูงและมีมุมโค้งมนทำให้ดูสง่างามและโปร่งโล่ง การตกแต่ง ภายในพระอุโบสถตกแต่งด้วยลายแกะสลักที่สวยงามและละเอียดอ่อน พระประธานประดิษฐานพระพุทธรูปปางสมาธิเป็นพระประธานซึ่งมีความงดงามและขลัง ความสำคัญของพระอุโบสถเป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนา อุโบสถเป็นสถานที่สำคัญสำหรับประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่างๆ เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม เป็นสถานที่ที่สงบและเหมาะแก่การปฏิบัติธรรม เป็นแลนด์มาร์คของวัด อุโบสถเป็นจุดเด่นและเป็นสัญลักษณ์ของวัดเขาบรรจบ ทำไมต้องไปวัดเขาบรรจบ ไปสัมผัสธรรมชาติ ได้สัมผัสกับธรรมชาติที่สวยงามและอากาศที่บริสุทธิ์ ได้ความสงบ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการหาความสงบและพักผ่อนจากความวุ่นวายในเมือง ได้ปฏิบัติธรรม มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการปฏิบัติธรรม การเดินทางไปวัดเขาบรรจบ วัดเขาบรรจบตั้งอยู่ที่บ้านทุ่งเพน ตำบลฉมัน อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี การเดินทางจากตัวเมืองจันทบุรีใช้เวลาประมาณ 30 นาที วัดเขาบรรจบเป็นอีกหนึ่งวัดที่น่าสนใจในจังหวัดจันทบุรี หากมีโอกาสได้มาเยือนจันทบุรี ไม่ควรพลาดที่จะแวะมาเยี่ยมชมวัดแห่งนี้ เพื่อสัมผัสกับความสวยงามของธรรมชาติ และความสงบของวัด